บัวมาบ่าวเฮียนแม่สีบ่ทันได้เป็นพี่น้อง นั่น เห็นบ่ มันเสียใจ อุตส่าห์
ขวนมันแข็ง
กวด โอ้ย กวดไปยากดี
สลือกระตัดขวนออก
เออ บัดสิบีบัว
โอ้ยเนาะ
คอยว่า
อันเสียมันไปตำขวด
สวัสดีครับบ่าวดินสวัสดีแม่แม่ FC ทางบ้านครับแม่แม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้พากันมาขุดมันแซงคือเก่าครับวันเสาร์ของวันที่26ธันวาคมครับ
เป็น
27 บ่
พ่อมันตี
อย่ามาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินกับทีมงานสิได้มันบ่ครับแม่นิดแม่กิดมากก่อนล่ะครับผมหุ่นบ่าวบอยมานำกลครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
เขาไปทางห้องเขาไป
บ่าวดินสิพานย่างไปหาแม่แม่เพิ่นมาฮอดล่ะครับ
ป้าเป็นมันบักหลายเลย
อีแม่มาฮอดแต่เช้าสมบ่ แม่นิดครับ
อีเมค่ะสวัสดีค่ะโมนีมาก่อนลูกชายหลาก็ว่าหญิงค่ะ
ค่ะ
แม่นิดครับ
สวัสดีค่ะ
ยัง
มักจะได้ซ้ำเลย
เหลือแต่ว่านั่งขาแม่แม่ว่าสันครับแม่แม่เพิ่นอยู่กันในดงถึงพี่น้อง
นั่งขาแต่ว่ามันพ่อเมื่อละ
พุ่น
ปา
มันได้พ่อเมื่อแล้วตัวนี้ โอ
นั่งขามันได้พ่อเมื่อละ
้
ให้แม่เมื่อกันเด้อ
เมื่อสันแม่
มันลงหัวดีบ่ครับแม่
มาลักมากแต่ตอนใดผู้เบิร์ลูกเอินเต้า
พูดแม่เกดครับ
คุณไม่คิดอยู่ข้างในครับ
แม่เกดอยู่ในดงหลืบพระคาบ้าหมดครับ
พี่สีครับ โอ้ย
มันมีเขี้ยบ่แม่ นี่
แม่เห็นแล้วบ่หัว
กล
ฮักเร็ว
นี่ได้แล้วครับ
พอออกอีกกันมันบ่หลุม มันบ่หลุมเสียม โอ้ยมาเป็นทางแม่ดิบัดนี้
อุ้ยแม่อย่างงัดมันสิแตก
อ้อ
คนไปอีกก่อนครับ โอ้ยอย่างัดงัดจะเพิ่งงัดจะเพิ่งงัด มันยังลงไปอีกอยู่ ผู้ใดห้อง
พอไงมาเอิ่นเอาหมาหมาเสีย โอ้ยบ่าวดินยังบ่ขึ้นอีกอยู่
ป้าดพี่น้อง วัด หัวมันแม่นิดมางามแท้ครับพูน่ะ แบบสวยๆเลย
สุดยอดเนาะ อุ้ย
หัวมันแซงสวยๆเลยครับ
สวยๆครับมันเขาหยอหันก็ไม่ไป
สวยมากเลยครับ
สวยไหมคะสวยๆเลยพี่น้องมันสวย
<laughs> หัวบักงามเลยครับพี่น้อง บ่าวดินพอแล้วครับ นี่บ่าวดินกวดแล้ว นั่นนั่นซ้ำหน่วยไข่นี่พี่น้อง ซ้ำหน่วยไข่ ซ้ำหน่วยไข่ โอ้ย บัดสิได้อันบ่แตกท้อกีตาร์ <laughs> พี่น้อง โอ้ย แม่สีพอแล้วครับ
อ้าวคือบัวลงละ มันคือนอนไปคุณ
ปืด
อย่าตัวกันเด้อมัน
สมหัวใจยังสิบ่หัวทอแข็งนี่พี่น้อง
เอามันคือแข็งของเธอดิ
นี่เดี๋ยวมันหัวใหญ่ มันบ่แข็งที่ไหนมันผุอยู่ หัวมันเหรอเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาแบบไหนเอาสั่งประวัติศาสตร์อยู่บ่
มันเป็นหัวมันอยู่บ่แม่นสีบ่แม่นข้านมันไปพุ่นบ่
สิสร้างประวัติศาสตร์เนี่ยไหน
อุ้ย
ติ่งใหญ่ที่สุดแต่หัวเล็กที่สุด ติ่งเพิ่นหน้าเนาะ ติ่งใหญ่ที่สุดแต่ว่าหัวเล็กที่สุด
อุ้ยงามอยู่ ก้น
เอาคู่กันเลยบ่
ให้ แม่
เอาคู่กันเลยบ่
ให้แม่ FC ส้มครับสองติ่งนี่
หัวได้สีใหญ่ หัวได้สีใหญ่ใส่คือขวา
ซ้าย
ใส่บ่สีใหญ่
เขาว่าซ้าย เบิ่งพี่น้อง อุ้ยบ่ทันรับประกันมันแตกออกแล้ว <laughs> โอ้แม่สีพ่อมันหัวใหญ่บ่ติงเลยบ้าวบอย
เอาพร้อมๆกันเลย กูสิ
โอ้เจ้านานค่อยว่าแล้ว
บ่ทันละจั่ว
เจ้าจั่วลัดปากมันแล้ว
บ่
<laughs> ค่อยว่าซั่นละ มันยาวอยู่เด้แม่สีมันแนวนั้น มันบ่ได้หัวผมเด้เขาว่าแม่น ผมยาว
เอาหยากแท้ พาดบ่ได้เขาหนังสักคนหมดนี่
มาเช้านี่ไปซื้อสมผักบัวมาบ่เฮียนแม่สีบ่ทันได้เป็นพี่น้อง นั่น เห็นบ่ มันเสียใจ อุตส่าห์
ควรมันแข็ง
กวน โอ้ย กวดไปยากดี
จะลือกระตัดขวด
บัดสิบีบัว
โอ้ยเนาะ
คอยว่า
อันเสียมันไปตำขวนขวนมันแข็ง
หัวมันก็สิใหญ่อยู่บ่จักคุณ
ขวนมันแข็งนี่เดี๋ยว
อย่าเอาอย่าเฮ็ดขาดเด้อตัวนั้นเด้อ
มันจะหักเลย
โอ้ยพี่น้องเสียดาย นี่นะ
ส่งเดียว
ว่าแม่นว่ากวนบ่เก่งเด้พี่น้อง การเอามันแสงเอายากให้เด้ครับ
มันกรอบ
บ่ได้ดึงเอาคือมันแก้วปลูกเด้พี่น้องครับ
มันกรอบ
โอ้ย
เอามันเมื่อยเหรอเด้นี่ จริงนะ
แตกอยู่บ่จัก
เออ ใส่โอ้ย
ก้นมัน ก้นโอ้ยงามอยู่เด้
โอ้ยโอ้ย ขวนมันแข็ง
นี่พี่น้องเอาไปต่อเบิ่ง คุณน่ะ
ต่อเอา
แต่ก็กินได้
โอ้ยแต่เสียดาย
แต่ก็กินได้จ้า
ขวนมันแข็ง นะหัวได้สีใหญ่
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย ขาดอีกปื๊ดหัวนี่
โอ้ นี่
หัวนี่งามกว่า
พ่อๆกันตอนแรกว่าสายหรือขวาก่อ
ตอนแรกข่อยว่าใส่แพบไล่ๆกัน
ซ้ำกัน
มึงพี่น้อง หัวมันใหญ่ๆเลยมันแซงครับ
โอ้เสียดายเนาะขวนมันแข็ง
เห็นแล้ว แต่ ทดแทนกันบ่ได้ หลายปีก็ทดแทนบ่ได้ หลายปีก็ทดแทนบ่ได้ นั่น อุ้ย ไข่ไก่ครับพี่น้องไข่ไก่ ไม่ได้ซ้ำไข่ห่านี่มันก็ซับแล้วที่ละ มาแต่เจ้าซับ ข่อยก็ซื้อกันละเดียว
ก็สับได้บางหันมันไปยังก่อมันด่าขวนนั่น
ไปด่าขวน
ขวนมันแข็งนะหักเปาะ
นี่แน่ <laughs> ได้แล้วพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ไง พี่น้อง แม่ นี่ ทำไงก็ ไข่นกกระทาเนี่ยครับ ตรงนี้พี่น้องบ้าวดินว่าเห็นมันอยู่บ่นี่ หัวเพื่อนพี่น้อง <laughs> ซ้ำไข่ลิงนี่ครับ ไข่ยังจะเอา อีกหัวหนึ่ง พาดพี่น้อง เบ้าดินซับเราบ่จักหากใหม่มันดันไว้อยู่พี่น้องครับ นี่ เบ้าดินซับเราบ่จักพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ย พี่น้อง เสียดายครับพี่น้องครับ โอ้ยซับอีหลีพี่น้องซับอีหลี หากไม่ด่าเพิ่นไหวครับโอ้ยพุ่นนะพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ย เป็นยังครับบาวดินเสียไปหนึ่ง กินได้ครับนี่ โอ้ย เสียดายครับคุณนะครับ นี่ หากใหม่เพื่อนพี่น้องพุ่นละ เจ้าขอนนี่ไง โอ้เสียดายครับพี่น้องครับ นี่ติ่งหนึ่งพี่น้องบาวดินขวดออกครับ มันสิเป็นหัวใหญ่บ่พี่น้องนี่ติ่งนี่ หัวบางหันนี่มันแม่นหลายขีดอยู่บ่ครับพี่น้อง โอ้ หัวนี่ผมเห็นอยู่ติ่งหนึ่งติดลงความใดมื้อนี่ แน่นขึ้นแล้วพี่น้องครับ มันสิมีหัวบ่ล่ะ ว่าท่านได้เบิ่งหัวซ้ำแม่สี โอ้หัวงามอยู่แม่สีซ้ำไข่เป็ดนี่ อุ้มลุม เห็นอยู่แม่ พออีกแล้วพี่เนาะ แต่ว่าหัวแหลกนะ ว่ามีหยังสิมาทดแทนได้ หัวนี่อาจสิใหญ่กว่าเก่า พี่น้องติ้งเพิ่น บนนี้ดอกแม่สี เออ ไปซะผู้ใดก็ได้ มึงพี่น้องครับ หัวหัวมวนบ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่หัวก็บ่มีแฮงโอ้ย งามครับพี่น้อง แม่สี ดีดีดี มาหาหมุน
หมุนลงไปข้างล่างสุดแล้ว
นี่นี่นี่
หมุนลงไปข้างล่างสุดแล้ว
มา
หุ่นข้างล่างหุ่น
เบื้องนี่แต่ขุดมาแต่ว่าบ่สุดเขี้ยนี่
เขี้ยมันอยู่นี่
เออ เอ้า
มองหันเห็นอยู่บ่
อันนี้ก็ไปพุ่น
บ่โอ้ย
เออเขาไปพุ่น
เครือมันอยู่นี่
อิหยัง จะกลับไปรวบมันติละเอาดินแปะไว้
โอ้ยบักสวยเลย
ตอนไหน ครับ ซับมันแต่ตอนไหน
จังแล้วเพราะว่าผมบ่ได้สาบ
แม่นบ่เนาะ
เจ้าเบิ่งพื้นข่อยขุดติเลยบ่ทันได้กุนลงหอดพูดซ้
มีเด้มองก้นเก่า
ำบ่แม่นบ่ทันได้สาบ
ข่อยอีจังมันน่ะซับ
เจ้านั่นล่ะสาบ พ่ออีกแล้วครับ เบิ่งพี่น้องข้านน้อยๆเลยครับ แต่ว่าหัวเพิ่นนี่ก็สิบ่ใหญ่แห้งแต่ว่าก็สิงามอยู่พี่น้องครับเอางามอยู่ตัวละพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว อะไรเป็นเหนียวเหนียวเขาสับอะไรลงไปข้างล่าง
อะไรเป็นเหนียวเหนียวขึ้นมาบ่
นั่นนั่น
เหนียวบ่
นี่
หัวงามบ่
นี่เด้แม่สี
เหนียวเหนียวเหรอบ่
บ่
บ่เหนียวเหนียว
บ่ได้
อะไรเป็นเหนียวเหนียว
บ่ได้บ่หาคิดบาท
บ้านได้จักบาทละ
โว้ยหัวแล้ว โอ้ย บ่ควายเด้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้วยห้วยบ้าบ่บ่
บ่เออใส่
มันเด็ด
บ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยเป็นลม
เสียดาย เสียดายผ่านไปได้ยังไง
เราขาดทุนเลย ตาสิโหลดแม่ อ้าวแม่สี โอ้ย หาเอ้ย ข่อยมาสับมันแตก
เอ้า มาเฮ็ดแปลกแท้
โอ้
ใส่เขา
หัวบักใหญ่หนึ่ง
ปาด สับบ่นั่น
บ่ มันถืกฮากไม้
ไม้อันนั้นคือไม้กอดเอวมันไว้ <laughs> ไม้กอดเอวมันไว้
บ่เอิ้นข่อยไปถ่าย
ปาดพี่น้อง
ไปถ่าย
อย่าไปได้เสียมฟาดหัวดิ
ที่ฟาดหัวหมายถึงว่ามันอยู่ไกล
โอ้ย บ่าวดิน ได้แล้วครับ บ่าวบอยนี่ นั่น นั่น
ก็ว่าบูอา
อยู่แถวนี่ล่ะ ผมบอกว่าแม่สีอยู่มันหยังอยู่ในใต้ดินนี่ผม
คนไกลๆ เออ น่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
บูอาขึ้นมาหัน
เห็นแล้วพี่สี หัวบักใหญ่แล้วพี่สี
ออกบ่ทัน
หัวบักยาวแล้วพี่สี
ป๊าด
หัวยาว
มันอยู่เลิกอ่ะ มันอยู่เลิก
โอ้ ก้นเห็นเนี่ย
มาคักมาแน่แท้
จะถ่วงซื่อๆ หลายอยู่นี่
นี่ มันไปข้างหน้าสิ
ป๊าด พี่น้อง นั่น
หัวงามอยู่ครับ แกะดินออกนะ ครับ
ลงเถิด
เอาผ้าแม่ เอาปลาแม่ข่อยนะ ข่อยสิออกให้เจ้า ข่อยสิไปพุ่น เอามีดนำแม่มา ครับผม ผลงานการหามันมื้อนี้พี่น้อง หัวมันบ่าวดินก็ใหญ่เติบอยู่ครับ พุ่นน่ะ หัวนี่ตี้ครับ ไปสับมัน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ครับ อันนี้ของแม่นิดครับ บ่าวดินขอบคุญขอบคุณนะครับ แม่แม่ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ บ่าวดินกะสิกลับแล้วครับ เดี๋ยวแม่นิดแม่กิดแม่สีมันกะสิขุดนี่อีกจักคราวครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ